ก็ enjoy ค่ะมีความสุขที่ได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้ง แต่ว่าแบบอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่าเราก็คิดถึง moment เก่าๆ ทุกอย่างก็เลยเหมือนแบบผลักให้เรามีแรงขับเคลื่อนด้วยแหละที่แบบจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งด้วยความที่เราเห็นเพื่อนๆหลายๆคนศิลปินที่อยู่ค่ายเดียวกันมาเติบโตในเส้นทางนี้อยู่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรากลับมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นแรงผลักดันให้เราอยากตั้งใจทำให้ดีอยากเป็นส่วนหนึ่งอีกคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ จริงๆป๊อปปี้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลืมภาพไหนของป๊อปปี้เลยอะรวมถึงของพวกเราอย่างอดีตสมาชิกวง 3 2 1 ทุกคนทั้งโยบอยทีเจทั้งพี่กวินด้วยอะเราแข็งแรงในรูปแบบของเราเองและเหมือนเรากำลังจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวตนของเราในที่เป็นตัวตนจริง ๆ แต่ละคนด้วยมากกว่า แต่ไม่ได้อยากให้ใครแบบว่าจะต้องแบบลืมภาพ 3 2 1 นะเพราะเชื่อว่าทุกคนที่โตมาด้วยกันพี่ๆทุกคนก็จำภาพพวกเราที่เหมือนเอ็นดูเรามาตั้งแต่เด็ก ก็อยากให้เหมือนมองว่าเราโตมาจากแบบเหมือนโตมาจากบ้านหลังนึงแล้วเราก็แยกย้ายไปเติบโตในแบบของตัวเองเหมือนกันยังไงก็มันก็จะมีวันที่เราแบบได้กลับมาร่วมงานกันเป็นครั้งเป็นคราวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็อยากทำทั้งสองอย่างค่ะจริงๆแล้วเพราะว่าด้วยความที่เหมือนเรารักทั้งการร้องทั้งการเต้นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรก็จะพยายามทำให้เต็มที่แต่เอาจริงพอกลับมาเต้นรอบเนี้ย อายุมันก็เกี่ยวเหมือนกันนะ
เหนื่อยไหมมันเหนื่อยไหมทำ
จริงคือหนูก็เลยต้องแบบ
เพราะถ้าสามคนมันยังมีแบบว่า
ใช่ มันยังช่วยกันเนาะ มันยังแบบมีคน entertain ด้วยกันอะไรเงี้ย แต่วันนี้มันก็เหมือนมัน challenge ตัวเองดีค่ะ ตั้งแต่กลับมาทำเพลงอ่ะ ก็คือออกกำลังกาย คือก่อนหน้านี้ออกกำลังกายตลอดอยู่แล้ว เต้นอยู่ตลอดอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ตอนแรกเนาะก็แอบคิดไม่น่าจะน่ากลัวหรอก แต่พอมาร้องจริงเต้นจริงด้วยความที่พอกลับมาทำทั้งทีเราก็ใส่ detail ในเพลงเข้าไปเยอะมากเลยอะค่ะ พอยิ่งเยอะก็ยิ่งโอ้โห ไม่มีจังหวะหายใจเลยเต้นก็จะอัดทุกอย่างเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นผลงานชิ้น masterpiece ที่ตั้งใจทำมากๆ ที่กลับมาครั้งนี้ก็อยากให้ทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนลองเข้าไปฟังดูค่ะ จริงๆมีเพลงซิงเกิล2แล้วค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรอ timing ที่จะปล่อยเพลงออกมาอยู่ เชื่อว่าเป็นเพลงที่ถ้าทุกคนได้ฟังก็น่าจะคิดถึงป๊อปปี้ ในวัยเด็กแล้วก็กลับมารู้จักกันในวัยโตเหมือนกันใบ้แต่ว่าก็ ไม่บอกดีกว่าบอกไม่ได้ <laughs> ก็ยังคงคอนเซปต์ค่ะ อยากให้ทุกคนการกลับมาทำเพลงครั้งนี้ขอเท้าความนิดเดียวเลยค่ะ ก็คือตอนก่อนหน้านี้ป๊อปปี้ไปเป็นแอร์ค่ะ ที่กาตาร์แอร์เวย์เรารู้สึกว่าณ moment นั้นที่เราถอยไปเป็นคนฟังอ่ะเราอ่ะผ่าน moment ทุกๆอย่างในชีวิตมาได้ตอนที่อยู่ที่นู่นมันต้องไป base ที่กาตาร์คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเจอเรื่องที่มีความสุขเรื่องเศร้าทุกอย่างเรามีดนตรีอยู่เป็นเพื่อนมาตลอดเพราะณวันนี้เราได้เป็นเสียงเสียงนั้นอ่ะป๊อปปี้เลยอยากกลับมาทำเพลงครั้งนี้อยากทำเพลงที่สามารถอยู่ข้างๆคนฟังได้ตลอดเวลาก็ฟังได้จากซิงเกิลแรกก็จะเป็นเพลงที่มี detail นะแต่ว่าก็ไม่ได้ฟังแล้วเลี่ยนหรือว่าแบบน่าเบื่อสามารถเปิดฟังระหว่างขับรถได้ทำอะไรอยู่ก็สามารถคิดถึงกันได้เพราะฉะนั้นเพลง2ก็จะยิ่งมีความ friendly กับคนฟังมากยิ่งขึ้นแล้วก็ เชื่อว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะตกหลุมรักกันอีกครั้งแน่นอน
พี่ถามมุมแล้ว
เราเชื่อว่าจริงๆก็ยังอยู่แหละในใจของเราทุกคนไม่ว่าจะเอาจริงๆนะออกไปไหนใช่ในทางการเราไปเชื่อด้วยความที่อาจจะคำว่า
แต่ในทางการ official คือ
3 2 1 เนาะเราก็ต้องให้เกียรติด้วยกับทางค่ายกับ พี่ๆทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าให้ทุกคนจำภาพเราภาพที่เราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้จำไว้นะนี่คือพวกเรา 3 2 1 ที่เราก็จะยังอยู่ตรงนี้เสมอแต่แค่เราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่า 3 2 1 แล้วแค่นั้นเอง
อย่างการพูดคุยมันเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตหรือว่ารู้บนเวทีเลย
จริงๆมันก็มีการ
คุย
เท้าความคุยกันมาบ้างแล้วแหละแต่ถามว่าถึงขั้นว่าจะแบบพูดว่าไม่มีเลยไหมอ่ะแบบว่าจริงๆลึกๆอ่ะ ทั้ง meaning เราทั้ง3คนไม่ได้จะสื่อสารแบบนั้นว่ามันจะไม่มีพวกเราอีกแล้วคือ
อ่ะ
ถ้ามีโอกาสมันก็จะได้กลับมาร่วมงานกันในฐานะป๊อปปี้ในฐานะกวินดีแล้วก็ในฐานะโยบอยทีเจแต่แค่คำว่า 3 2 1 เนี่ย
จริงๆจริงๆมันจริงๆมันคือสามคนยังอยู่แต่ว่าคำว่า
ใช่
T2Y มันคือปิดตำนาน
ใช่
คือหยุดการใช้งาน
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เพราะว่าอะไรเพราะหลายคนงงว่าก็สามารถใช้ได้ต่อเพราะว่ามันติดในเรื่องลิขสิทธิ์หรือเรื่องชื่อเพจชื่อวงหรือว่ายังไงหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะไม่กล้าลง detail ตรงนี้เหมือนกันแต่เชื่อว่า ก็ยังมีคนเรียกพวกเราเป็นแบบอดีตสมาชิกวง 3 2 1 กันอยู่แล้วไม่น่าจะแบบติดปัญหาอะไรแต่ด้วยความที่บ๊อบเชื่อว่าพอเรากลับมาร้องเพลงกันเต็มตัวทั้ง3คนแล้วอ่ะเราก็อยากให้ทุกคนอ่ะจดจำภาพพวกเราตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันอ่ะเหมือนสตาร์ทไว้ก่อนนะ
ให้หยุดไว้แค่นั้น
ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังจะก้าวแล้วก็จะโตไปข้างหน้าด้วยกันอะไรก็เลยอยากจะให้ทำความรู้จักในตัวศิลปินของแต่ละคนมากขึ้นด้วยค่ะ
แต่คนที่โตมาพอเขาได้ยินว่าปิดตำนานเขาใจสลายไปพร้อมกับ T2Y
ป๊อปปี้ก็ร้องไห้นะแบบร้องไห้
จริงเหรอ
ร้องไห้ตั้งแต่เพลงแรกเลยเอาจริงเพราะว่าป๊อปไม่ ได้คิดภาพที่เราจะได้มารวมตัวกันแล้วแบบ อบอุ่นขนาดนี้อะไรเงี้ยมานานมากๆแล้วแล้วรวมกับแบบมันได้กลับมาจุดไฟในตัวเราแล้วช่วง ร่วมงานกันเยอะด้วยอ่ะมันก็ผูกพันอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว พอแบบขึ้นไปบนเวทีแล้วแบบตรงนั้นมันคือ space ที่มันเป็น safe zone ที่มีแต่คนที่รักพวกเรา 3 2 1 จริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันได้เห็นทุกคน enjoy และร้องเพลงไปกับเรามันแบบมันอิ่มมากอ่ะมันไม่ใช่แค่คนดูที่อิ่มแล้วก็มีความสุขมันเติมไฟแล้วก็
เราคือจุกอกออกมาคือ
ใช่ทั้งตัวเราก็คุยกันเพราะว่าแบบอย่างทีเจอย่างกวินอย่างเงี้ยเขาก็รักในความเป็น
ล้นปลี
3 2 1 พวกเรามากๆแล้วก็ยังทำเพลงกันอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนการที่ทุกคนมาให้กำลังใจวันนั้นน่ะมันเติมไฟให้พวกเราทั้ง3คนมากๆ
ไม่งั้นพี่ถามมาแค่ถ้าไม่ต้องออกสามคนให้ใช้ชื่ออะไรอ่ะหลังจากนี้ไปหลังจากที่ปิดตำนานไปบนเวที
เออ ถ้ามีคนดิวออกจาก
เอ็มสเฟียร์แล้ว
ยังไงล่ะช่วยคิดชื่อไหม
ถ้าใช้ไปมันจะยาวนะทีเจป๊อปปี้กวินสามคนอย่างนี้หรือว่ายังไง
คนบอกว่า คนบอกให้ใช้1 2 3ในการเริ่มต้นใหม่
โอ้3 2 1เหรอ
1 2 3
เธอมันก็ง่ายเกินเราก็ต้องมีความแบบครีเอทีฟเพิ่มเติม
ทีทูวันใช้วันทูทีเหรอ จดลิขสิทธิ์เองเหรอวันทูทีได้ไหมป๊อปปี้
เออ
ป๊อปปี้ดูไม่ซื้อดูไม่ซื้อคอนเซ็ปต์นี้คอนเซ็ปต์นี้ดูแบบดูง่ายไป
หรอ อันนี้ก็ไม่ติดอะไปถามสองหนุ่มค่ะ
เอามาจากคอมเมนต์
อ่า
สองหนุ่มงงไหมกับ 1 2 3
เพราะมันมีอันนึงในคอนเสิร์ตที่สงสัยกันสรุปแล้วทีเจกับกวินทะเลาะกันเรื่องรองเท้าจริงเหรอ ที่บอกว่าได้รองเท้าผิดไซส์ไม่แลกสีก็เลยไม่คุยกัน
จริง
จริงเหรอเอาอยากให้ป๊อปปี้ยืนยันว่ามันคือเรื่องจริงหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นมุก
จริง <laughs> ไม่ใช่มุกแล้วเราไม่ได้เตรียมกันเลยนะคะ คือความเป็น 3 2 1 ถ้าทุกคนรู้จักพวกหนูจริงๆก็คือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว
มันแค่เรื่องรองเท้าคู่เดียวเหรอ
คุยกันแบบไปซ้ายไปขวาอะเธอพูดเรื่องใช่คนละภาษากันไปอย่างเงี้ยกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วมันเลยเป็นความเคยชินของพวกเรา
คนละภาษา
เพราะฉะนั้นสคริปต์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเวทีอ่ะคือการด้นสดและพูดสดจริงๆ ทุกอย่างก็คือออกมาจากความเป็นจริงของพวกเราจริงๆแต่ถามว่า ต้นเหตุโอเคมันด้วยความที่เราเด็กด้วยแหละค่ะต้นเหตุมันอาจจะมีเรื่องเหมือนมี topic ขึ้นมาเรื่องนึง
ไอ้รองเท้าที่ไม่สามารถสลับสีกันได้แค่นั้นนะ
ด้วยอาจจะใช่นิดหน่อยอ่ะแบบจะด้วยแบบ ด้วยรุ่นด้วยอะไรไม่แน่ใจไม่ลง detail แต่ว่ามันเหมือนมี topic เรื่องนี้ขึ้นมามันเลยทำให้เหมือน เด็กๆอะเนาะเหมือนพอเรา
อ่ะ
ไม่เข้าใจกันเรื่องนึงเราก็อาจจะแบบ ลามไปถึงเรื่องอื่นๆ
อ๋อเก็บไว้ในใจจนแบบรวม่กัน
ใช ใช่ค่ะมากกว่าแต่ซึ่งสุดท้ายอะมันได้เคลียร์กันไปณ วันที่เรามีปัญหากันไปแล้ว
อ่ะจริงๆป๊อปปี้เป็นคนกลางป๊อปปี้อีอย่างวะนะ อะไรวะ
ก็พูดไปแล้วในคอนเสิร์ตว่าโทษนะเธองอนอะไรกันฉันนี่สิต้องงอนเพราะฉันไม่ได้เลยสักคู่
ไม่ได้รองเท้า เพราะมันเป็นรองเท้าผู้ชาย
โอ้ทำไมฉันยังไม่งอนเลยเลยก็คือแบบยังเอามาพูดกันเล่นๆอยู่เลยค่ะจริงๆมันเหมือนพวกเขาเองเอามาเล่าอ่ะเขาก็คงขำตัวเองกันอ่ะทั้งคู่แหละมันเหมือนทุกคนเด็กอ่ะตรงนั้นอ่ะ
จริงๆป๊อปปี้รู้สึกไงว่าทีทูวันมันเป็นตำนานที่หลายคนยังพูดถึงนะวันนี้จนวันนั้นจนวันนี้ก็ยังพูดถึงและยังอยากเจอเราเราดีใจแค่ไหนเราเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้โฮที่สุดเลยค่ะดีใจมากขึ้นณตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามีคนรักหรือว่า support เราขนาดนี้อะไรเงี้ยพี่มันก็เด็กๆเนาะเหมือน routine น่ะค่ะไปทำงานไปเรียนเลิกเรียนมาไปร้องเพลงเราไม่รู้เลยจนวันที่เราถอยออกมาค่ะ แล้วเราได้เห็นและณวันที่เราได้กลับมา reunion แล้วเห็นทุกๆคนวัยเด็กๆที่เคยตามกันมาตอนนี้คือวัยทำงานที่สามารถแบบมีเงินมาหาเรานั่งรถมาเจอกันได้แล้วมีกำลังซื้อกำลังจ่ายแล้วก็มา
มีกำลัง
support ซื้อบัตรคอนเสิร์ตมาดูเราอ่ะมันเหมือนแบบ เราเพิ่งมารู้จริงๆค่ะเรารู้สึก appreciate มากๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะทั้งป๊อปปี้ทั้งกวินทั้งทีเจรู้สึกแบบอยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะที่เหมือนแบบไม่ว่าจะผ่านมาเป็น10กว่าปีอ่ะพี่ๆก็ยังให้การต้อนรับการกลับมาของพวกหนูทุกคนแบบเสมอ
แต่ว่าลิขสิทธิ์ก็คือจ่ายตามปกติเข้าไปร้องถูกไหม มาถึงเพลงอ่ะก็เป็นปกติจ่ายลิขสิทธิ์ตามปกติตามนักร้องทั่วไปที่เอาไปร้อง
อ๋อ ใช่ๆก็ ใช่เป็น ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ป๊อปปี้ฝากว่าหนูเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วค่ะ
ก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ยัง ติดตามแล้วก็ต้อนรับการกลับมาครั้งนี้ของป๊อปปี้นะคะก็ขอฝากซิงเกิลเดี่ยวแรกในชีวิตเป็นเพลงที่ตั้งใจทำมากๆแล้วก็ฟิตร่างกายมาเตรียมพร้อมสำหรับซิงเกิลนี้มากๆเพลง Try Me ลองดูนะคะอยากให้ทุกคนกลับมาทำความรู้จักป๊อปปี้ในเวอร์ชันปัจจุบันดูในเวอร์ชันที่โตแล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงจะตั้งใจทำเพลงพัฒนาศักยภาพตัวเองออกมาเรื่อยๆแล้วก็ฝากให้ติดตามผลงานของศิลปินทุกๆคนในค่าย Rabbit Moon นะคะเข้าไปดูในช่องทาง Rabbit Moon Corp แล้วก็ฝากติดตามข่าวสารทุกอย่างรวมถึงซิงเกิล2เร็วๆนี้แน่นอนเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเพลงซิงเกิลที่2ของป๊อปปี้แน่นอนค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ